สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มีพัสดุนะครับมาถึงบ้านอีกแล้วนะครับ ประมาณ 5 กล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูทีละกล่องกันนะครับ ว่า พัสดุของเราจะมีอะไรอยู่ในนี้นะครับ เรามาดูกัน กล่องแรกนะฮะ
ไม่มีหาวอ่ะ ไม่วุ่นวายแล้ว
โอ้ เป็นแท่งๆนะ แกะหมดนี่น่าจะทั้งวันแน่เลย <laughs>
โรตี
เดี๋ยวต้องเอาออกมาก่อนครับ เดี๋ยว หาทีมงานมาช่วยแกะดีกว่า โอ้ มันยาวๆนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ รู้อย่างเดียวว่ามันยาว
มีลูกชายที่จะไปถ่ายวีดีโองานของรัสเซีย
เสือดำหลบก่อนเสือดำ มานี้นะครับ
แล้ว
เราแกะกล่องต่อไปนะครับ อ้าว ไปทีนี้ โอ้ ยาวๆอีกแล้วนะครับกล่องนี้ เราเทออกมาก่อนครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ เราต้องมาลุ้นกันพร้อมๆกันเลย กล่องที่3นะครับ โอ้ เยอะมากๆเดี๋ยวลองเคลียร์พื้นที่สักหน่อย เยอะจริงๆนะครับ เป็นแท่งๆนะฮะ โอ้ เยอะอะไรปานนั้นนะฮะ ต่อไปกล่องที่4นะครับ
รับจองจ้า
ตัวนี้ก็ซนมากๆวิ่งเข้ากล้องอย่างเดียว โอ้โห แท่งๆอีกแล้วนะครับ
โอ้เยอะนะ
น่าลุ้นจริงๆนะครับว่าคืออะไรนะฮะ
สอง
เดี๋ยวย้ำก่อนนะครับ
จองจ้า แต่ง
กล่องที่5นะครับ
รับจอง
หมดนะครับ มี5กล่อง ดูนะครับ ว้าวมาก ความเยอะนะครับ ดูทั้งหมดนะครับ
จองจ้า
เราจะแกะกันหมดไหมนะครับวันนี้ น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่า ต้องใช้เวลาแกะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวอาจจะมีพักวิดีโอพักเบรกบ้างนะครับแล้วก็ข้ามๆไปนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่า ตอนจบนะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะทีละตอครับ บอกไว้แล้วว่าคือตอแสดงว่าไม่ต้องลุ้นแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับว่าคืออะไร
ไปไม่คนนี่เหรอ
รับจองจ้า
อันแรกมาแล้ว นี่
สวยอ่ะ
ต่อลูกผสมนะครับ
รับจองจ้า
ค่อยๆแกะไปครับทีละอัน เดี๋ยวแกะโชว์สัก 10อันก่อนนะครับ
ถ้าลงสองตัวมันแบ่งขบวนแน่
ถ้าพี่ต้นก็ให้เหรอ
2
แม่จะเอาเหรอ
ดูเขายังหัก
พี่ต้นให้ป้าสองตัว ก็เอา
3นะครับ
รับจองจ้า
งานนี้ แกะเพลินๆนะฮะ4 ห้า หกนะครับ เจ็ด แปด แปดแล้ว เก้า 10 10นะครับ ตอนนี้เราก็แกะไปเรื่อยๆนะครับ ดูท่าทาง จะยาวนะครับ ยาวไปยาวไป หมายถึงแกะยาวไปนะฮะ นี่ครับ ดูนะครับ อวบๆสวยๆนะครับ
อืม
นี่ เดี๋ยวเราจะดูวิธีการแกะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวนิ้วแหย่เข้าไปในรูนะครับ ดึงออกมา แงบ นี่ครับ ง่ายครับ เหมือนปอกเปลือกครับ ดูนะครับ สาธิตนะครับ วิธีการแกะ ได้สูตรใหม่มานะครับ เมื่อกี้ นี่ครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ
ป้อมอ่ะ
นี่ครับ
ไม่ได้
ง่ายๆฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราแกะกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้แม่มาช่วยแกะนะครับ นี่ แล้วก็มีแพ็คของไปด้วยนะครับ แล้วก็มีแกะนะครับ แกะต่อนะครับ ลูกผสม เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออีกแค่ไม่เยอะครับ อีกแค่200กว่าต่อนะครับ นี่ ใหญ่มากครับ โอเค เดี๋ยว แกะต่อนะครับ แกะต่อก่อน
ดอกลวงเปล่าลูกตา
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็แกะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีก2ท่อนนะครับ2ท่อน
รอบส่งวันจันทร์จ้า
ตอลูกผสมนะครับตอลูกผสม นี่ สั่งตรงมานะครับจากสวนนะครับ นี่ ได้มา ตอละหลายบาทอยู่นะครับ ช่วงนี้ตอราคาแพงนะครับผมก็เลยสั่งตอลูกผสมมาทำพันธุ์นะครับนี่ ก็เลย ซื้อมาเยอะเลยครับ
สี่รายการนะคะ
ที่สวนพี่เขาก็หมดเลยเหมามาหมดเลยนะครับตอนนี้ ก็ เอามาทำพันธุ์นะครับยังไม่ได้แบ่งขายนะครับยังไม่ได้แบ่งขาย นี่ครับ
ค่าไม้ 9
เยอะเลย ไซส์11 12 นิ้วนะครับ
ค่าจัดส่ง EMS
ซื้อมาในราคาตอละ50 บาทนะครับ ถือว่า
รวมทั้งหมด
ราคานี้ยังถูกอยู่นะครับ อนาคตอาจจะขึ้นไปตอละ100นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บทำพันธุ์ก่อนนะครับเดี๋ยวอาจจะมีแบ่งขายนะครับในอนาคตนะครับ
ส่งวันจันทร์จ้า
อีกสักปี2ปีนะครับน่าจะมีแบ่งขายนะครับเดี๋ยวต้องทำจำนวนไว้เยอะๆนะครับ นี่ ได้มา335ตอนะครับนี่ เหมามาหมดเลยนะครับ พี่เขาก็ไม่เหลือเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีจำนวนเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวมีแบ่งขายนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ต้องทักมานะครับว่าขอแบ่งซื้อได้ไหมนะครับอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่ายังไม่ได้ขายนะครับเพราะผมมีแค่ตอแบบนี้ตอสามเหลี่ยมนะครับตอลูกผสมยังไม่มีครับเดี๋ยวลองเอามาทำบ้าง ทำ ตอลูกผสมกันบ้างนะครับตอสามเหลี่ยมก็มีเยอะแต่ก็ไม่พอนะไม่พอใช้อยู่ดีก็ตอสามเหลี่ยมถ้าใครมีขายนะครับก็ทักสะกิดผมมาได้ครับ11 12 นิ้ว9นิ้ว8นิ้วนะครับผมก็รับซื้อนะครับถ้าราคา พอสู้ไหวนะครับถ้าราคาไม่สูงเกินนะครับตอลูกผสมก็อยากได้เพิ่มเหมือนกันครับถ้าใครมีก็มาแบ่งขายผมได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะเอาชุดนี้ไปทำพันธุ์นะครับถ้าทำได้เยอะก็จะมีแบ่งขายให้แฟนๆผู้ติดตามนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็จะได้ลงคลิปนะครับมาดูคลิปกันนะครับคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็พาชมตอลูกผสมเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย